แค่เปลี่ยนสิ่งเหล่านี้ในตอนเช้า ชีวิตคุณจะไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป และตอนนี้คุณอยู่กับช่องบัณฑิตา พานจันทร์ครับ คุณรู้ไหมครับว่าชีวิตของคนเราถูกกำหนดจากสิ่งเล็กๆ ที่เราทำทุกวัน โดยเฉพาะช่วงเช้าไม่ใช่เรื่องบังเอิญที่คนสำเร็จจำนวนมาก ตั้งแต่เศรษฐีไปจนถึงนักธุรกิจระดับโลกจะให้ความสำคัญกับเวลาเช้า เพราะเช้าคือการตั้งเข็มทิศของจิตใจ ถ้าเข็มทิศผิด ทิศทางทั้งวันก็พัง แต่ถ้าคุณเปลี่ยนแค่ สิบสอง สิ่งนี้ในตอนเช้า ชีวิตคุณจะไม่มีวันเหมือนเดิมอีกต่อไปครับ ข้อที่ หนึ่ง หยุดกดเลื่อนนาฬิกาปลุกแล้วลุกขึ้นทันที ทุกครั้งที่คุณกดเลื่อนนาฬิกาปลุกในตอนเช้า คุณอาจคิดแค่ว่า คุณต้องการเวลานอนอีกแค่ ห้า นาที แต่ในความเป็นจริง คุณกำลังฝึกสมองให้ยอมแพ้ ตั้งแต่ยังไม่ทันลืมตาดีด้วยซ้ำครับ การเลื่อนเวลาตื่นออกไปคือการบอกกับตัวเองว่า คุณยังไม่พร้อมจะเผชิญโลก คุณยังไม่กล้าพอที่จะเผชิญความจริง และคุณยอมให้ความสบายชั่วคราว ดึงคุณกลับสู่ที่เดิม ทั้งที่คุณรู้ว่าการใช้ชีวิตให้เหมือนเดิม จะไม่มีทางพาคุณไปถึงที่ที่ดีกว่าเดิมได้เลย คนจีนโบราณจึงเชื่อว่าผู้ที่ตื่นก่อนพระอาทิตย์ คือผู้ที่กล้าท้าทายโชคชะตา เพราะสวรรค์จะมอบโอกาสให้กับผู้ที่กล้าลุกก่อนใคร ไม่ใช่เพราะเขารวย ไม่ใช่เพราะเขาเก่ง แต่เพราะเขาชนะใจตัวเองได้ตั้งแต่วินาทีแรกของวัน การลุกขึ้นทันที แม้ในวันที่ง่วงจนแทบยกเปลือกตาไม่ไหว ไม่ใช่เรื่องของระเบียบวินัยเพียงอย่างเดียว แต่มันคือการประกาศกับจักรวาลว่า วันนี้คุณจะไม่ยอมปล่อยให้ใจอ่อนแอมาควบคุมชีวิตคุณอีกต่อไป คุณไม่ต้องตื่นเช้ามาเพื่อเป็นฮีโร่ แต่คุณต้องลุกขึ้นมาเพื่อเป็นเจ้าของชีวิตตัวเอง คุณต้องเริ่มวันใหม่ด้วยการตัดสินใจที่ถูกต้อง เพราะเมื่อคุณชนะได้แม้กระทั่งอารมณ์ที่อยากนอนต่อ คุณจะเริ่มมีพลังที่จะชนะทุกอย่างตลอดทั้งวันครับ และเมื่อคุณทำแบบนี้ทุกเช้า คุณจะไม่ใช่แค่คนที่ตื่นเร็ว แต่คุณจะกลายเป็นคนที่เอาชนะตัวเองได้เรื่อยๆ จนไม่มีอะไรในโลกนี้ที่ทำให้คุณยอมถอยได้อีกเลยครับ ข้อที่สอง หยุดหยิบมือถือทันทีหลังตื่น สิ่งแรกที่คุณหยิบหลังตื่น ไม่ใช่แค่ของในมือ แต่มันคือสิ่งที่คุณเลือกให้สมองกินเป็นมื้อเช้า ถ้าคุณหยิบมือถือสมองคุณจะไม่ได้กินพลังบวก แต่มันจะถูกป้อนด้วยเรื่องราวของคนอื่น ดราม่าของโลก ปัญหาที่ไม่ได้เกี่ยวอะไรกับคุณ และความเปรียบเทียบที่ค่อยๆดูดพลังชีวิตคุณไปโดยไม่รู้ตัวครับ คุณยังไม่ทันได้ล้างหน้าแปรงฟัน แต่คุณเปิดรับเรื่องลบจากโลกออนไลน์อ่านคอมเมนต์ที่กัดกัน ดูคนอื่นโชว์ชีวิตดีๆ แล้วเผลอตัดสินตัวเอง ทั้งที่คุณยังไม่ทันเริ่มต้นวันใหม่ด้วยความคิดของตัวเองเลยด้วยซ้ำ คนจีนโบราณบอกว่า จิตที่สงบตอนเช้า คือดาบที่คมในการต่อสู้ตลอดวัน เพราะจิตใจเราจะอ่อนแอที่สุดตอนตื่น หากคุณเอาเรื่องไร้สาระมาฟาดใจตั้งแต่เริ่มวัน ก็อย่าแปลกใจที่คุณจะหมดแรงหมดเป้าหมาย และหมดความเชื่อมั่นในตัวเองทั้งวัน เปลี่ยนเถอะครับก่อนที่คุณจะหยิบมือถือ ขอแค่คุณให้เวลากับใจตัวเองสักนาที หลับตาหายใจเข้า แล้วถามตัวเองว่าวันนี้คุณอยากเป็นใคร อยากรู้สึกแบบไหน และอยากก้าวหน้าไปอีกกี่ก้าว อย่าเพิ่งเปิดดูชีวิตคนอื่น ในเมื่อคุณยังไม่ได้ฟังเสียงของชีวิตตัวเองเลยด้วยซ้ำ คุณมีเป้าหมายคุณมีฝัน แต่สิ่งเหล่านั้นจะถูกกลบเสียงไป ถ้าคุณยอมให้โลกภายนอกเป็นคนกำหนดอารมณ์ตั้งแต่ยังไม่ลุกจากเตียง คนที่ประสบความสำเร็จ ไม่ใช่เพราะเขามีโทรศัพท์ที่ฉลาด แต่เพราะเขาไม่ยอมให้มือถือมาควบคุมใจเขาตั้งแต่เช้า คุณจะเลือกเป็นเจ้านายของชีวิต หรือเป็นทาสของหน้าจอ มันเริ่มจากวินาทีแรกหลังลืมตานี่แหละครับ ข้อที่ สาม ดื่มน้ำเปล่าแทนกาแฟทันทีหลังตื่น ในขณะที่คุณลืมตาตื่นขึ้นมาจากการพักผ่อนยาวนานหลายชั่วโมง ร่างกายของคุณไม่ได้ต้องการคาเฟอีน แต่มันกำลังร้องขอความชุ่มชื้นอย่างเงียบๆ หัวใจของคุณเต้นช้าลงในยามหลับ เลือดไหลเวียนช้าลง สมองทำงานแค่พอประคองชีวิต และทันทีที่คุณตื่น สิ่งแรกที่ร่างกายต้องการไม่ใช่กาแฟ แต่คือน้ำใสๆธรรมดาที่หลายคนมองข้ามในทุกเช้าครับ เพราะร่างกายของคุณตอนตื่นไม่ต่างจากทะเลทราย มันแห้งมันว่างเปล่า และรอให้คุณหล่อเลี้ยง กาแฟอาจให้ความรู้สึกสดชื่นชั่วครู่ แต่มันคือการกระตุ้น ไม่ใช่การเติมเต็ม ในขณะที่น้ำเปล่าเป็นของขวัญจากธรรมชาติ ที่ช่วยฟื้นพลังลึกถึงเซลล์ ช่วยปลุกระบบย่อยอาหารให้เริ่มทำงาน ช่วยกระตุ้นสมองให้ตื่นอย่างแท้จริง คนจีนโบราณจึงสอนลูกหลานว่า ผู้ที่เริ่มต้นวันด้วยการเติมสิ่งบริสุทธิ์ให้ร่างกาย ย่อมมีชีวิตที่ใสกระจ่างเหมือนน้ำ เพราะพวกเขารู้ว่าการจะมีสติที่ชัดเจน ความคิดที่คมคาย และจิตใจที่มั่นคง ต้องเริ่มจากภายในที่สะอาด และสิ่งสะอาดที่สุดที่คุณมอบให้ตัวเองได้ทุกเช้า ก็คือน้ำธรรมดาธรรมดาแก้วหนึ่ง ไม่ต้องแพง ไม่ต้องมีสูตร แค่จริงใจและสม่ำเสมอ เพียงแค่คุณตื่นมาแล้วดื่มน้ำ ก่อนจะหยิบมือถือ ก่อนจะจิบกาแฟ คุณจะสัมผัสได้ถึงพลังใหม่ที่แทรกซึมเข้าสู่ร่างกาย คุณจะรู้สึกว่าร่างกายไม่ต่อต้านคุณเหมือนเดิม เพราะคุณกำลังดูแลมัน ไม่ใช่ใช้งาน มันเหมือนเครื่องจักร การดื่มน้ำในตอนเช้าอาจเป็นสิ่งเล็กน้อย แต่มันคือการเลือกตัวเองก่อนสิ่งอื่น และในโลกที่เราถูกดึงไปทางนั้นที ทางนี้ที การกลับมาเริ่มต้นวันด้วยการเลือกดูแลตัวเอง คือจุดเริ่มต้นของการเป็นคนที่ควบคุมชีวิตได้อย่างแท้จริงครับ ข้อที่ สี่ ขอบคุณสิ่งเล็กๆรอบตัว ก่อนที่คุณจะลุกจากเตียง ก่อนที่เท้าจะสัมผัสพื้น และก่อนที่โลกภายนอกจะเริ่มดึงคุณไปในทุกทิศทาง ขอให้คุณหยุดสักครู่หนึ่ง เพื่อมองดูสิ่งที่คุณมีอยู่ตรงหน้า ไม่ใช่ทรัพย์สิน ไม่ใช่ตำแหน่ง แต่คือชีวิตที่ยังมีอยู่ การได้หายใจ การยังมีเตียงให้นอน การที่ร่างกายยังขยับได้ และการที่คุณยังมีโอกาสได้เริ่มใหม่ในเช้านี้ครับ คนฉลาดของโลกไม่ได้เริ่มต้นวันด้วยความทะเยอทะยาน แต่เริ่มด้วยความอ่อนน้อมถ่อมตน พวกเขารู้ดีว่าความสำเร็จที่แท้จริง ไม่ใช่การมีมากที่สุด แต่คือการรู้สึกขอบคุณกับสิ่งที่มีอยู่แล้ว คนจีนโบราณจึงกล่าวไว้ว่า ผู้ที่ขอบคุณในสิ่งที่มีจะได้มากกว่าสิ่งที่หวัง เพราะเมื่อใจคุณอิ่ม คุณจะไม่เร่งรีบด้วยความโลภ แต่คุณจะเดินอย่างมั่นคงด้วยสติ ในขณะที่หลายคนตื่นขึ้นมาแล้วบ่นว่าเหนื่อย บ่นว่ายังไม่รวย บ่นว่าโลกไม่ยุติธรรม คุณควรเป็นคนที่ลืมตาแล้ว ขอบคุณ แม้เป็นเพียงสิ่งเล็กน้อยที่ดูธรรมดา เพราะสิ่งธรรมดาที่คุณมีในวันนี้ อาจเป็นสิ่งพิเศษที่คนอีกนับล้านไม่มีโอกาสได้สัมผัสเลยด้วยซ้ำ อย่ารอให้เตียงหายไปก่อน ถึงจะซาบซึ้งว่าเตียงอ่อนนุ่มแค่ไหน อย่ารอให้สุขภาพพัง ถึงจะเข้าใจว่าการหายใจเองได้ มันมีค่าขนาดไหน และอย่ารอให้เสียคนที่รักไป ถึงจะรู้ว่าการมีใครสักคนอยู่ข้างๆ คือความโชคดีที่สุดของชีวิตครับ การขอบคุณตอนเช้าไม่ใช่แค่พิธีกรรม แต่มันคือการบอกกับจักรวาลว่า คุณพร้อมจะใช้ชีวิตด้วยหัวใจที่ตื่นรู้ พร้อมจะสร้างวันใหม่ด้วยพลังที่บริสุทธิ์ไม่ใช่พลังจากความเร่งรีบหรือการแข่งขัน แต่เป็นพลังจากการเห็นคุณค่าของสิ่งที่คุณเคยมองข้ามมาตลอดทั้งชีวิต และเมื่อคุณเริ่มวันใหม่ด้วยใจที่เต็มไปด้วยความกตัญญู คุณจะกลายเป็นคนที่ไม่มีวันพ่ายแพ้อะไรง่ายๆอีกเลยครับ ข้อที่ ห้า วางเป้าหมายของวันนั้นด้วยมือของตัวเอง อย่าปล่อยให้ทั้งวันของคุณถูกกำหนดโดยเสียงแจ้งเตือนของแอปคำสั่งจากเจ้านาย หรืออารมณ์ของคนรอบตัว เพราะถ้าคุณไม่เริ่มต้นวันด้วยเจตนาของตัวเอง คุณจะกลายเป็นแค่ผู้ตอบสนองไม่ใช่ผู้ควบคุม ชีวิตของคนส่วนใหญ่ไม่ได้พังเพราะอุปสรรค แต่พังเพราะพวกเขาไม่มีทิศทาง ตื่นมาแบบล่องลอยทำไปตามกระแส แก้ปัญหาชาวบ้าน สุดท้ายหมดวัน โดยไม่ได้เข้าใกล้เป้าหมายของตัวเองเลย คนจีนโบราณเชื่อว่า ผู้ที่วางเป้าหมายแต่เช้าจะไม่หลงทางระหว่างวัน เพราะสมองที่ไม่มีเป้าหมาย จะถูกรบกวนด้วยสิ่งเล็กๆ น้อยๆที่ไม่สำคัญ และจะหมดพลังไปกับสิ่งที่ไม่มีวันพาไปไหน แค่คุณหยิบกระดาษขึ้นมา เขียนลงไปอย่างชัดเจนว่า วันนี้คุณจะทำอะไรให้สำเร็จ คุณกำลังประกาศกับจิตใต้สำนึกว่า คุณมีภารกิจ คุณมีทิศทาง คุณไม่ได้เกิดมาเพื่อทำทุกอย่าง แต่คุณเกิดมาเพื่อทำบางอย่างให้สำเร็จ อย่ารอให้คนอื่นมาบอกว่าคุณควรทำอะไร อย่ารอให้งานวิ่งเข้ามาแล้วค่อยวิ่งไล่ตาม คุณต้องเป็นคนเลือกเกมที่คุณจะเล่น ไม่ใช่ปล่อยให้คนอื่นจับคุณลงสนามที่คุณไม่ถนัดครับ การเขียนเป้าหมายไม่ใช่เรื่องเล่นๆ มันคือการฝึกจิตให้โฟกัส ฝึกใจให้แน่วแน่ และฝึกสมองให้ทำงานอย่างมีเป้าหมาย เพราะเมื่อคุณรู้ว่าคุณจะเดินไปทางไหน คุณจะไม่เสียเวลาเดินตามเสียงเรียกที่ไม่มีจุดหมายอีกต่อไป เชื่อเถอะครับ ไม่มีอะไรน่ากลัวไปกว่าการหมดวัน โดยไม่รู้ว่าตัวเองกำลังเข้าใกล้ฝันหรือถอยห่างจากมันกันแน่ และไม่มีอะไรมีพลังไปกว่าคนธรรมดา ที่เริ่มวันด้วยเป้าหมายชัดเจน และไม่ยอมปล่อยให้วันนั้นหายไปฟรีๆอีกต่อไปครับ ข้อที่ หก ขยับร่างกายให้หัวใจเต้น คุณไม่จำเป็นต้องตื่นเช้ามาวิ่งมาราธอน ไม่ต้องเข้าฟิตเนส แต่คุณต้องขยับ เพราะถ้าร่างกายคุณไม่เคลื่อนไหว พลังงานในตัวคุณจะนิ่งสนิท ความคิดจะขุ่นมัว หัวใจจะเฉื่อยชา และสมองจะไม่มีวันตื่นเต็มที่จริง ๆ ครับ การเคลื่อนไหวไม่ใช่เรื่องของกล้ามเนื้อ แต่มันคือการปลุกพลังชีวิตที่นอนนิ่งมาตลอดทั้งคืน คนจีนโบราณเรียกสิ่งนี้ว่า พลังชีวิตที่ไหลเวียนอยู่ในตัวเรา พลังนี้ไม่สามารถซื้อหา แต่ต้องปลุกมันด้วยการลงมือทำ แค่คุณเดินไปเดินมาในห้องยืดแขน ยืดขา สูดลมหายใจลึกๆ คุณจะเริ่มรู้สึกถึงกระแสพลังบางอย่างที่ค่อยๆ แผ่ซ่านขึ้นจากภายใน เพราะถ้าพลังในตัวคุณไม่ไหลเวียน ความมั่นใจจะไม่มา ความคิดสร้างสรรค์จะไม่เกิด และแรงบันดาลใจก็จะตายเงียบอยู่ในใจคุณ โดยไม่มีวันลุกขึ้นมา คนที่ประสบความสำเร็จไม่ใช่เพราะเขาเก่งที่สุด แต่เพราะเขารู้ว่าก่อนจะลงมือสร้างสิ่งใหญ่ต้องเริ่มจากการปลุกพลังเล็กๆ ในตัวเองให้ตื่นก่อนเสมอ คุณไม่ต้องเปลี่ยนชีวิตในวันเดียว แต่คุณต้องเปลี่ยนพลังที่คุณใส่ลงไปในแต่ละวัน และการขยับร่างกายแค่ไม่กี่นาทีในตอนเช้า คือการตั้งต้นวันใหม่ด้วยคำว่า ฉันพร้อม ฉันมีพลัง และฉันจะไม่ยอมแพ้อะไรง่าย ๆ อีกต่อไปครับ อย่ามองข้ามการขยับเพราะทุกก้าวที่คุณลุกขึ้นจากเตียง คือก้าวแรกของการไม่ปล่อยให้ชีวิตเฉื่อยชา คุณอาจยังไม่ได้ก้าวไปถึงความฝัน แต่คุณได้เริ่มต้นด้วยพลังที่คนอีกมากยังไม่กล้าแม้แต่จะลุกขึ้นทำ ข้อที่ เจ็ด พูดกับตัวเองด้วยถ้อยคำที่ทรงพลังทุกเช้าที่คุณตื่นมา เสียงแรกที่คุณได้ยิน ไม่ใช่เสียงนาฬิกาปลุก แต่คือเสียงจากความคิดของตัวเอง และคุณต่างหากคือต้นเสียงของวันนั้น ถ้าคุณเริ่มต้นด้วยคำว่า เหนื่อยจัง ขี้เกียจจัง ไม่อยากทำอะไรเลย คุณไม่ได้แค่บ่น แต่คุณกำลังสะกดจิตตัวเองให้หมดแรงตั้งแต่วินาทีแรกของวันครับ คำพูดของคุณคือคำสั่งลับที่ส่งตรงเข้าสู่จิตใต้สำนึก คุณอาจไม่ทันรู้ตัวด้วยซ้ำว่าแค่คำพูดธรรมดาธรรมดาที่พูดกับตัวเอง สามารถเปลี่ยนทั้งอารมณ์ทั้งพลังและทั้งชะตาของวันนั้นได้ คนจีนโบราณเคยกล่าวไว้ว่า วาจา คือกระบี่ที่ใช้ตัดเส้นทางชีวิตตัวเอง เพราะคำพูดที่คุณเลือกใช้มันไม่เคยเป็นแค่คำแต่มันคือทิศทาง คือแรงส่ง และคือน้ำเสียงที่คุณใช้ขับเคลื่อนชีวิตของตัวเองทุกวัน คุณอาจยังไม่มีเงินล้าน คุณอาจยังไม่มีชื่อเสียง แต่คุณมีสิ่งหนึ่งที่คนสำเร็จทุกคนล้วนให้ความสำคัญเหมือนกัน นั่นคือคำที่ใช้พูดกับตัวเอง ถ้าคุณกล้าบอกตัวเองว่า ฉันพร้อม ฉันแกร่งขึ้นทุกวัน ฉันกำลังเข้าใกล้เป้าหมาย คุณไม่ได้แค่พูดให้กำลังใจตัวเอง แต่คุณกำลังปลุกนักรบในใจ ให้ตื่นให้ลุกและให้ลุย อย่าดูถูกพลังของถ้อยคำ เพราะมันคือแรงผลักที่ทำให้คนธรรมดาลุกขึ้นมาเปลี่ยนชีวิตในวันที่ใครๆก็ยอมแพ้ และมันคือเครื่องมือที่คนจีนใช้ฝึกใจลูกหลาน ให้กลายเป็นผู้นำ ไม่ใช่ผู้รอคอยโชคชะตาครับ คุณเลือกได้ว่าจะพูดกับตัวเองแบบไหน เพราะถ้าคุณยังเลือกจะตื่นมาแล้วบ่น ก็อย่าแปลกใจที่ชีวิตจะวนอยู่กับคำเดิมๆ แต่ถ้าคุณกล้าเปลี่ยนคำ คุณจะเปลี่ยนทั้งชะตา เริ่มง่ายๆตั้งแต่เช้า เปลี่ยนแค่ถ้อยคำในใจ คุณจะได้พลังที่แม้กาแฟก็ให้คุณไม่ได้ครับ ข้อที่ แปด อ่านสิ่งที่ยกระดับจิตใจแทนการเลื่อนโซเชียล ทุกเช้าที่คุณลืมตา คือโอกาสใหม่ในการปลูกจิตใจให้เข้มแข็ง แต่คนส่วนใหญ่กลับเลือกที่จะเปิดโทรศัพท์ เลื่อนดูชีวิตคนอื่น เสพข่าวลบ และรับพลังงานที่ปั่นป่วนเข้ามาในหัว ก่อนที่สมองจะตื่นเต็มที่ ผลลัพธ์คือคุณรู้สึกด้อย ทั้งที่ยังไม่ได้เริ่มทำอะไรเลยด้วยซ้ำ คุณเปรียบเทียบตัวเองกับชีวิตที่ถูกแต่งภาพ คุณรู้สึกว่าชีวิตคุณเดินช้า ทั้งที่ยังไม่ทันได้วางเท้าก้าวแรกของวันนั้นด้วยตัวเองในทางกลับกัน คนจีนในอดีตเริ่มต้นวันใหม่ด้วยบทกวี คำสอนของบัณฑิต หรือถ้อยคำของนักปราชญ์ที่ปลุกใจ เพราะพวกเขารู้ดีว่า อาหารของจิตใจสำคัญไม่แพ้อาหารของร่างกาย คุณอาจกินข้าวทุกเช้า แต่คุณป้อนอะไรให้กับความคิดและจิตวิญญาณของตัวเองบ้าง ถ้าเช้านี้คุณเลือกที่จะอ่านหนังสือดีๆ ฟังเรื่องราวจากคนที่ผ่านความยากลำบาก หรือเปิดบทเรียนของคนสำเร็จ เพียงแค่ไม่กี่นาที คุณก็ได้เชื้อไฟชั้นดี ที่จะเผาเงาความคิดแย่ๆออกไปจากใจครับ คนจีนมีคำกล่าวว่า ใจที่อิ่มด้วยปัญญาจะไม่หิวด้วยความเปรียบเทียบ เพราะเมื่อคุณมีสิ่งยึดเหนี่ยวจากภายใน เสียงรบกวนจากภายนอกก็จะไม่มีวันทำลายคุณได้ อย่าปล่อยให้เช้าวันใหม่ ถูกกลืนหายไปกับภาพชีวิตคนอื่น ที่ถูกตัดต่อ แต่จงเลือกเติมชีวิตตัวเองด้วยถ้อยคำที่ยกระดับเรื่องราวที่สอนใจและความคิดที่พาคุณเติบโต คุณอาจไม่มีเวลามาก แต่แค่ ห้า นาทีของการอ่านสิ่งดีๆ สามารถเปลี่ยนจังหวะของทั้งวัน เปลี่ยนระดับพลังในหัวใจ และเปลี่ยนวิธีที่คุณมองตัวเองได้ทั้งชีวิตครับ อย่าปล่อยให้ใจคุณหิวโหยทางปัญญา ในวันที่โลกเต็มไปด้วยเรื่องที่ตื้นเขิน จงเลือกสิ่งที่ลึกสิ่งที่จริง และสิ่งที่เติบโต เพราะคุณคือคนเดียวที่มีสิทธิ์เลือกว่าจิตวิญญาณของคุณจะอ่อนแอหรือเข้มแข็งตั้งแต่เช้าแรกของวันครับ ข้อที่ เก้า ทำสิ่งยากก่อนใคร คนส่วนใหญ่เริ่มต้นวันด้วยสิ่งง่ายๆ เพราะอยากรู้สึกว่าตัวเองยังควบคุมอะไรได้ พวกเขาหลอกตัวเองด้วยความสบายเล็กๆ แล้วค่อยผลักเรื่องยากไปไว้ตอนที่หมดแรง สุดท้ายก็พับเก็บมันไว้ในใจ แล้วบอกกับตัวเองว่าค่อยทำพรุ่งนี้ แต่นั่นไม่ใช่วิธีคิดของคนที่อยากสำเร็จครับ คนที่เปลี่ยนชีวิตตัวเองได้ไม่ได้เริ่มจากการทำสิ่งที่ง่าย แต่เริ่มจากการกล้าชนกับเรื่องยากตั้งแต่เช้า เพราะพวกเขารู้ว่าถ้าชนะสิ่งยากได้ตั้งแต่เริ่ม พลังใจทั้งวันจะทะยานขึ้นอย่างไม่มีอะไรหยุดยั้ง คนจีนโบราณมีคำสอนที่ลึกซึ้งว่า งานหนักที่ทำแต่เช้า คือสะพานแห่งความมั่นใจทั้งวัน เพราะตอนเช้าคือช่วงเวลาที่จิตใจยังไม่ถูกโลกภายนอกกลืนกิน เป็นช่วงเดียวที่คุณยังมีพลังเต็มร้อย และยังไม่มีข้ออ้างมากองเต็มหัว แค่คุณลุกขึ้นมาเผชิญกับเรื่องที่คุณกลัว แค่คุณลงมือทำในสิ่งที่ยากที่สุดก่อน คุณจะรู้สึกทันทีว่า ตัวคุณไม่ใช่คนเดิมอีกต่อไป คุณไม่ได้หนี คุณไม่ได้ผัดผ่อน แต่คุณเลือกจะเผชิญหน้ากับสิ่งที่คนอื่นเลี่ยง และเมื่อคุณกล้าทำแบบนั้นในทุกเช้า เรื่องอื่นๆ ตลอดทั้งวันจะกลายเป็นเรื่องเล็กไปเลยครับ มันจะไม่ใช่เพราะโลกใจดีกับคุณขึ้น แต่มันจะเป็นเพราะคุณแข็งแรงขึ้นจากข้างใน จนไม่มีอะไรมากลั่นแกล้งพลังใจคุณได้อีก คุณไม่จำเป็นต้องเก่งที่สุด แต่คุณต้องกล้าที่จะลงมือทำในสิ่งที่ยาก ในตอนที่คนอื่นยังมัวแต่ลังเล เพราะสุดท้ายแล้ว คนที่ได้เปรียบ ไม่ใช่คนที่มีเวลาเยอะกว่า แต่คือคนที่กล้าทำสิ่งยากกว่าก่อนใครครับ ข้อที่ สิบ อยู่กับความเงียบ ห้า นาที ในโลกที่ทุกอย่างเร่งรีบ ในวันที่เสียงจากภายนอกดังกลบทุกความคิดในหัว คุณเคยหยุดเพื่อฟังเสียงของตัวเองบ้างหรือเปล่าครับ เสียงแจ้งเตือน เสียงข่าว เสียงคนรอบตัว พากันแย่งชิงพื้นที่ในจิตใจคุณ ตั้งแต่วินาทีแรกที่คุณลืมตา และเมื่อคุณปล่อยให้โลกภายนอกเข้ามาเร็วเกินไป คุณก็จะหลงลืมไปว่าแท้จริงแล้วคุณต้องการอะไรกันแน่ พวกเขาเชื่อว่าคนที่ไม่เคยอยู่กับความเงียบ จะไม่มีวันได้ยินเสียงของชีวิตตัวเอง และสุดท้ายจะกลายเป็นเพียงเงาของความคิดคนอื่น การนั่งเงียบๆสักห้านาทีไม่ใช่การเสียเวลา แต่มันคือการดึงพลังกลับมาจากโลกที่พรากมันไปทุกวัน แค่คุณหลับตา สูดลมหายใจลึกและถามตัวเองว่า วันนี้เราจะเป็นใคร เราจะเดินไปทางไหน คุณก็ได้ประกาศกับชีวิตว่าคุณคือผู้ควบคุม ไม่ใช่เหยื่อของกระแสที่ไหลแรง อย่ารอให้โลกพาคุณหลงทาง แล้วค่อยหันกลับมาใช้ชีวิต จงหยุดก่อนเพื่อให้ทุกย่างก้าวหลังจากนั้น มีทิศทางมีความหมาย และมีพลังที่มาจากข้างใน เพราะเมื่อคุณเริ่มต้นวันด้วยความสงบ คุณจะเดินต่อได้ด้วยความมั่นคง และไม่มีเสียงใดในโลก จะดังกว่าเสียงของคนที่ฟังใจตัวเองเป็นครับ ข้อที่ สิบเอ็ด ลบความคิดด้านลบออกจากหัว บางเช้า คุณตื่นมาโดยไม่มีใครพูดอะไรสักคำ แต่ในหัวของคุณกลับเต็มไปด้วยเสียงกระซิบที่บั่นทอน เสียงที่บอกว่าไม่ไหวแล้วเหนื่อยจัง วันนี้คงพังอีกเหมือนเดิม คุณอาจยังไม่ทันเริ่มต้นวัน แต่ใจของคุณอาจล้มไปแล้วเงียบๆ และนั่นแหละครับคือศัตรูที่ร้ายที่สุด ไม่ใช่ปัญหาภายนอก แต่คือความคิดลบที่ค่อยๆ กัดกินคุณจากข้างใน โดยที่คุณไม่รู้ตัว คนจีนโบราณรู้ความจริงข้อนี้ดี พวกเขาจึงเริ่มต้นทุกเช้าด้วยการล้างจิต บางคนนั่งสมาธิ บางคนเขียนคำสอน บางคนอ่านถ้อยคำเตือนใจจากนักปราชญ์ เพราะพวกเขาเชื่อว่าถ้าไม่ล้างจิต วิญญาณจะเน่าโดยไม่รู้ตัว ความคิดลบไม่ใช่เรื่องเล็ก มันคือเมล็ดพันธุ์ของความพ่ายแพ้ และถ้าคุณปล่อยให้มันฝังอยู่ในใจ มันจะเติบโตเป็นต้นไม้ที่บังแสงสว่างของทั้งชีวิตคุณ อย่าปล่อยให้เช้าวันใหม่ ถูกทำลายโดยความคิดเมื่อวาน คุณมีสิทธิ์เลือก จะตื่นมาเพื่อลากตัวเองไปตามแรงเฉื่อย หรือจะลุกขึ้นแล้วไล่ความคิดลบออกไป เปลี่ยนความคิดให้เป็นพลัง เปลี่ยนความสิ้นหวังให้เป็นแรงขับ และเปลี่ยนเสียงในหัวให้กลายเป็นกำลังใจ เพราะสุดท้ายแล้วไม่มีใครควบคุมความคิดคุณได้ นอกจากตัวคุณเอง ชีวิตมันหนักอยู่แล้วครับ อย่าเพิ่มน้ำหนักให้ตัวเองด้วยความคิดที่ไม่มีประโยชน์ ล้างมันออกให้หมด แล้วเดินหน้าต่อด้วยใจที่เบาและพร้อมจะสร้างสิ่งดีๆให้เกิดขึ้นจริง คุณไม่จำเป็นต้องรู้สึกดีทุกวัน แต่คุณต้องไม่ปล่อยให้ความคิดลบ กลายเป็นผู้นำของชีวิตคุณอีกต่อไปครับ ข้อที่ สิบสอง ทบทวนความฝันของชีวิตทุกเช้า ในโลกที่หมุนเร็วเกินไป หลายคนตื่นขึ้นมาแล้วรีบไปตามหน้าที่ แต่ลืมไปว่า แท้จริงแล้วชีวิตไม่ได้เกิดมาเพื่อทำแค่งานที่คนอื่นสั่ง คุณเกิดมาเพื่อเติมเต็มความฝันของตัวเอง ไม่ใช่กลายเป็นตัวประกอบในฉากของความฝันคนอื่นครับ ทุกเช้าก่อนที่คุณจะแต่งตัวออกจากบ้าน ก่อนจะกลายเป็นฟันเฟืองเล็กๆในระบบที่ใครสักคนสร้างขึ้น ขอให้คุณหลับตาเงียบๆแล้วถามตัวเองว่า คุณเกิดมาเพื่ออะไร คุณกำลังเดินไปทางไหน และคุณจะยอมล้มเลิกความฝันง่ายๆจริง หรือแค่หนึ่งนาทีที่คุณหยุดทุกอย่างแล้วจินตนาการถึงภาพอนาคตที่คุณต้องการ คุณไม่ได้แค่ฝัน แต่คุณกำลังเขียนโปรแกรมใหม่ให้กับจิตใต้สำนึก เพราะสมองของคุณไม่ต่างจากเครื่องจักร ถ้าคุณป้อนภาพที่ชัดเจนเข้าไป มันจะพยายามทุกทางเพื่อพาคุณไปถึงตรงนั้น คนจีนโบราณสอนว่า ผู้ที่มองเห็นปลายทางทุกเช้าจะไม่มีวันหลงทางในชีวิต เพราะจิตใจของคนเหล่านั้นอ่อนแอกว่าโลกภายนอก หากไม่มีภาพฝันนำทาง คุณจะถูกกระแสชีวิตพัดพาหลงลืมเป้าหมาย และสุดท้ายคุณจะตื่นขึ้นมาอีกครั้งในวันที่หมดแรงจะเริ่มใหม่ ความฝันไม่ใช่เรื่องฟุ้งซ่าน มันคือพลังงานบริสุทธิ์ที่หล่อเลี้ยงหัวใจ และคนที่สำเร็จในชีวิต ไม่เคยหยุดทบทวนมันเลยแม้แต่วันเดียว อย่าปล่อยให้ความฝันกลายเป็นแค่เรื่องที่คิดก่อนนอน แต่จงทำให้มันเป็นเชื้อไฟที่คุณจุดขึ้นใหม่ในทุกเช้า เพื่อเตือนตัวเองว่าคุณไม่ได้เกิดมาแค่เพื่ออยู่ไปวันๆ แต่คุณเกิดมาเพื่อสร้างบางอย่างที่ยิ่งใหญ่กว่าตัวคุณเองครับ สุดท้ายนี้นะครับ อยากจะบอกว่าคุณเลือกได้ว่าจะใช้ตอนเช้าเพื่อต่อสู้ หรือยอมแพ้ตั้งแต่ลืมตา ทั้งหมดนี้นั้นไม่ต้องใช้เงิน ไม่ต้องใช้เส้น แค่ใช้ใจและการลงมือทำ แล้วคุณจะรู้ว่าชีวิตที่เปลี่ยนไม่ใช่เพราะโลกใจดีขึ้น แต่เพราะคุณแข็งแรงขึ้นตั้งแต่เริ่มเช้าแรก ที่กล้าทำในสิ่งที่คนส่วนใหญ่ไม่ทำครับ แล้วคุณล่ะครับคิดเห็นยังไง อย่าลืมคอมเมนต์มาคุยกันนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้ากดติดตามด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ